ฟังกันในค่ำคืนนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าการันตีได้ว่าผมจะไม่ทำให้ท่านผู้ฟังผิดหวังก็คือ
你怎么弄的？
เรื่องเล่าของเราในวันนี้นั่นเองครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณติวได้ส่งเข้ามา
啊，动起来了，
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
算了。
ผมบอกได้เลยว่าจังหวัดนี้นะครับ เรื่องเล่าน่ากลัวเรื่องลี้ลับเนี่ยเยอะมากจริงๆ
好多这个尸体啊！
ไม่ว่าจะเป็นถนนที่พักโรงแรมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องนี้มากๆเลยนะ
这啥拿手好戏啊？
ถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยู่จังหวัดนี้ก็ลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับ
飞头术。
ไม่แน่ว่าถนนเส้นนี้มันอาจจะเป็นทางผ่านของบ้านของท่านก็ได้
啊，对应的那个
เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก
这个放过去。
สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ในสมัยนั้นตัวคุณติวเนี่ยเขาอายุประมาณสัก สิบแปดสิบเก้าปี
一共四个。
พูดง่ายๆก็คือยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ อยากรู้อยากลองไปหมด ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวคุณติวเขาชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์
然后这边地上，
ชอบแต่งรถแต่งมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้จักกับกลุ่มก๊วนของเพื่อนๆเนี่ยที่
这贴起来有点麻烦，
ขี่มอเตอร์ไซค์ทำรถทำอะไรด้วยกัน ในวันที่เกิดเรื่องในวันนั้นก็คือ วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่กลุ่มที่คุณติวเขาอยู่เนี่ยกลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ
这边柜子旁边的，
เขาจัดทริปกันจะไปทำบุญกัน
那柜给你放远一点，
ก็คือจะขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพเนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีกัน
不让你那么容易找。嗯，
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตัวจังหวัดกาญเนี่ย
差点教学啊。
กลุ่มพวกเขาก็จะแวะทำบุญตามวัดต่างๆที่ถนนเส้นนั้นมันผ่าน
OK 了吗？
ในตอนนั้นเองกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของคุณติวเนี่ยเขาก็นัดกันว่าเดี๋ยวเราจะออกจากกรุงเทพช่วงประมาณสักสายๆหน่อยก็แล้วกัน
哎呦，
ประมาณสักเก้าโมงสิบโมง
那原来是没移到位置啊！
ในตอนนั้นก็จะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ประมาณสักสิบกว่าคันเห็นจะได้ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะรู้จักกันบ้างไม่รู้จักกันบ้างนะครับ
还一点吧。
เพราะว่ามันเป็นกลุ่มมาจากใน Facebook บางคนก็รู้จักกัน บางคนก็ไม่รู้จักกัน บางคนก็มารู้จักกันในกลุ่มนี่แหละ
OK 啊。
แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยตัวคุณติวเขาดันไปรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วล่ะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน ในตอนที่พากันขี่ออกทริปไปเนี่ย
好，门开了啊，又出现了一道门。
คุณติวเขาก็พยายามที่จะขับตีคู่กับเพื่อนเขาอยู่ท้ายๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้จักกับใครเลยในกลุ่ม ก็จะรู้จักกับเพื่อนคนนี้แหละ ก็เลยพยายามที่จะขี่รถคู่กันไป ในตอนนั้นเองหลังจากที่ออกจากกรุงเทพกว่าจะไปถึงจังหวัดกาญเนี่ย มันก็ป่าไปหลายชั่วโมงเลย เพราะว่ากว่าจะแวะทำบุญ แวะกินข้าว แวะทำนู่นทำนี่เนี่ย มันก็แทบจะมืดค่ำพอดี
爱河的声音。
ทีนี้พอหลังจากที่พากันทำบุญเสร็จ จุดหมายต่อไปก็คือจะต้องไปที่พักโรงแรม
那个家伙又朝我们走了过来了。
ที่ทางกลุ่มคุณติวเนี่ยเขาได้จองเอาไว้ ซึ่งไอ้ที่พักที่ว่าเนี่ยมันจะต้องพากันขี่รถขึ้นเขาไป ซึ่งถ้ามันเป็นช่วงเวลาเย็นๆหน่อยหรือว่ามีแสงหน่อยเนี่ยมันก็จะไม่อันตรายหรอก
你别急，我马上来救你。
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมันเย็นมากแล้วมันโพเพแล้วแสงก็เริ่มมืดเริ่มหมด แล้วทางขึ้นเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตราย
哎，吼吼，
มันจะโค้งไปโค้งมาแล้วไฟตามทางเนี่ยมันก็จะไม่มี
嗯，柜后面有个家伙啊，
ทีนี้ในระหว่างที่คุณติวเขาขี่รถขึ้นเขาไปเนี่ย
这边第二个抽屉啊，
ขี่ไปได้สักพักหนึ่ง
东西啊，有第一个，第一个，
เขาก็สังเกตเห็นว่า
哎，也是第二个没错，它第一个没东西啊，抽屉没了。
มองจากไกลๆเนี่ยเขาเห็นเหมือนมีใครบางคน ยืนอยู่ข้างทาง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณติวเขาเห็นว่าเหมือนเป็นผู้หญิง แล้วก็เหมือนมีเด็กเนี่ยยืนอยู่ข้างๆ
看着旁边。
แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคือมันยังมองไม่ชัดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลแล้วมันก็มืดด้วย ทีนี้พอหลังจากที่ขับเข้าไปใกล้เข้าใกล้เข้าเรื่อยๆเนี่ย ก็ถึงได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า
这个应该就是主角
เออ
吧
มันเป็นคนจริงๆด้วยเว้ย คนที่เห็นเนี่ยเป็นคุณยายคนหนึ่งที่ดูลักษณะตัวผอมๆผมเริ่มขาวแล้วล่ะ
？Oh my god！走吧。
อายุน่าจะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวลายดอก
然后这个啊，
แล้วก็ใส่กางเกงขายาวสีดำ
把它对应的打开和关上。
ส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างๆแกเนี่ย น่าจะเป็นหลานของแกนะครับ เป็นเด็กผู้ชาย
一、
อายุน่าจะประมาณสักเจ็ดแปด
三、
ขวบ
三啊，然后那边是，
แต่ว่าเนื้อตัวเด็กคนนี้ดูมอมแมมเหมือนไปคลุกดินคลุกโคลนมาอะไรประมาณนั้นนะครับ
哦，二一四啊，二一四。
ในตอนนั้นเองตัวคุณติวเนี่ยกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป แต่ว่ายายคนนี้แกก็กวักมือเรียก ซึ่งจะบอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นป่าเป็นเขา ทางเนี่ยจะมืดมากๆเลย ไฟตามทางมันจะไม่มี
好的。
มันจะมีแค่ไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเอง ในตอนนั้นเองยายแกก็โบกเรียก คุณติวก็จอดรถ แล้วก็ถามว่า เอ่อ ยายครับ เรียกผมทำไม มีอะไรหรือเปล่าครับ ยายแกก็บอกว่า หนุ่ม หนุ่มไปส่งยายหน่อยได้ไหมลูก
这边出现了梯子啊，
คุณติวเขาก็ถามว่า เอ่อ แล้วบ้านยายอยู่แถวไหนล่ะครับ
这梯子，哎，你走着走着怎么歪了这个？
ไกลหรือเปล่าเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ใช่คนแถวนี้นะ ผมมาเที่ยวมันอาจจะไม่คุ้นชินทางสักเท่าไหร่ ยายแกก็บอก ไม่ไกลหรอก เนี่ยขี่ไปตามทางเรื่อยๆนี่แหละ
这游戏就就是这样，有时候
ทางผ่านเหมือนกัน ในตอนนั้นเองตัวคุณติวกับเพื่อนสองคนก็
有些小问题，
มองหน้ากัน
让人有点难受。
อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย เอาไงดีวะ จะไปส่งแกดีไหม
一定梯子要爬高一点，
หรือว่าจะขับไปเลย แต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็พยักหน้าตอบนะครับ
爬高一点再那个，
ว่า เออ งั้นไปส่งแกหน่อยก็ได้ เพราะดูแล้วแกก็แก่แล้วเหมือนจะเดินไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขา
就是彻底的
แล้วอีกอย่างหนึ่งมากับหลานสองคนด้วย
掉下去了。
ในตอนนั้นตัวคุณติวก็ตกลงว่า อ่ะ
你休想再搭那个电梯了。
งั้นเดี๋ยวยายซ้อนท้ายผมมาก็แล้วกัน ส่วนหลานยายเนี่ยไปคันเพื่อนผมก็แล้วกัน ทีนี้พอหลังจากที่สองยายหลานซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย คุณติวกับเพื่อนก็พากันขี่ต่อไป แต่ว่าหลังจากนั้นพอขี่มาได้ไม่นาน อยู่ๆรถเพื่อนที่ขับตามหลังมาเนี่ยก็ตบไฟสูงใส่ คุณติวเขาก็หันไปมอง
把那个
สิ่งที่เห็นในตอนนั้นก็คือ
我们要把那个摄像机啊，
รถของเพื่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันบิดไม่ไป คือเหมือนเครื่องมันวอดมันบิดไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ
要放好啊，放好。
ก็คือตอนนั้นน่ะรถเพื่อนมันมีปัญหาแล้วล่ะ
这个摄像机放好，
เพื่อนมันก็เลยจอดข้างทางเพื่อที่จะดูรถ คุณติวเขาก็ชิดซ้ายจอดรอเพื่อน
开灯罩，
แต่ว่าไม่ได้จอดติดกันนะ ห่างกันประมาณสัก
尸体。
สามสี่ เมตร ในตอนนั้นเองหลานของยายแกเนี่ย เด็กผู้ชายเนี่ยก็วิ่งมาหาคุณติว แล้วก็บอกว่า พี่
刚刚捡的保险箱的门那边啊，
ผมขอไปกับพี่ด้วยได้ไหมผมอยากอยู่กับยาย คุณติวก็บอกว่า เอ้า ทำไมไม่ไปคันนู้นล่ะ
再放一个。
ซ้อนสามไปเนี่ยมันลำบาก มันอันตราย แต่ว่าเด็กคนนี้ก็คะยั้นคะยอ แล้วก็บอกว่า นะพี่ ผมขอไปกับพี่แหละ ผมอยากอยู่กับยาย
这居然都没压到
จนสุดท้ายแล้วคุณติวเขาก็ยอมนะครับ
啊！
ก็บอกว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปกับพี่ก็ได้
太神奇了！
พอหลังจากที่คุณติวเขาพูดคำนี้จบเนี่ย ไอ้รถเพื่อนที่มันจอดมีปัญหาอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็สตาร์ทขึ้นมา แล้วก็ขับรถไปต่อได้เลยโดยที่ว่ารถเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย
简直不可思议啊！
แต่ว่าในตอนนั้นเองตัวคุณติวเขาก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผี ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้น ก็พากันขี่รถไปต่อ คุณติวก็พากันซ้อนสามอัดมาทั้งยายทั้งหลานเลย ทีนี้พอหลังจากที่ขี่มาได้ประมาณสักเกือบเกือบกิโล
Holy shit！
คุณติวเขาก็เห็นมาจากไกลๆแล้วแหละว่า กลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ขี่นำหน้าไปเนี่ย กลุ่มเพื่อนอีกประมาณสัก แปดเก้า คันเนี่ย จอดอยู่ข้างทาง จอดรอ อารมณ์เหมือนประมาณว่าจอดรอให้มันครบขบวนนะครับ
哦，十字架。
เพราะว่าในขบวนเนี่ยมันขาดไปสองคน ก็คือคันคุณติวกับคันเพื่อนที่จอดเสียเมื่อกี้นะครับ
有人敲门的声音，
ในตอนนั้นเองเนี่ยคุณติวเขาก็เห็นว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ย
这边墙上又多出了一道门啊。
จอดรออยู่ แล้วก็โบกมือให้คุณติวเนี่ยขับไปข้างหน้า
我们要找一个阀门，
แต่สิ่งที่มันทำให้คุณติวเขารู้สึกผิดสังเกตในตอนนั้นก็คือ
就是
ในระหว่างที่คุณติวเขากำลังจะขี่ผ่านกลุ่มเพื่อนที่จอดรอเนี่ย สายตาของทุกคนที่จอดอยู่ตรงนั้นเนี่ย
卫生间换洗室，
มองมาทางคุณติวเป็นตาเดียวกันเลยนะ
啊，这里面怎么都是血啊？
คือมองจ้อง อ้าปากค้าง อารมณ์เหมือนคนอึ้งหรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ
谁痔疮出血了吗？
ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็แปลกใจ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดอะไร ก็ขี่รถเนี่ยแซงกลุ่มเพื่อนไปเพราะว่ากลุ่มนั้นน่ะโบกให้ขับไปก่อน
这个资源都能移得动。
ทีนี้พอหลังจากที่แซงกลุ่มทุกคนมาได้ไม่ถึงนาทีนะ ปรากฏว่าไอ้กลุ่มเพื่อนที่จอดรออยู่ข้างหลังเนี่ย ที่มันโบกให้นำหน้าไปเนี่ย อยู่ๆพวกมันก็พากันขี่แซงนำหน้าคุณติวไปเลย
I
ในตอนที่แต่ละคนขี่แซงไปเนี่ย
O
คือทุกคนเอาแต่ก้มหน้าก้มตา บิดมอเตอร์ไซค์ไม่หันมามองทางคุณติวเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่แอบมามองบ้างเหล่ๆบ้าง แต่พอมองมาทางคุณติวเนี่ยก็หันหน้าหลบตา
安出去。
เหมือนคนไม่อยากมองอะไรประมาณนั้นเลย
哎，可以出来了。
ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็งงว่าเฮ้ยอะไรของมันวะตอนแรกเห็นจอดรถแล้วก็โบกให้แซงไป
带着刚找到的钥匙和阀门，啊。
แต่ทำไมอยู่ๆพวกมึงมาขับแซงกูไปกูไม่เข้าใจ ในตอนนั้นตัวคุณติวก็แปลกใจนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดอะไร ทีนี้พอขับรถมาได้สักระยะหนึ่ง ก็รู้สึกได้ว่า มันมีแสงไฟจากข้างหลังสาดมา ซึ่งแน่นอนแล้วว่าแสงไฟแบบเนี้ยมันจะต้องแสงไฟจากรถเก๋งแน่นอน
照片啊，照片。
ทีนี้พอคุณติวเขารู้แล้วว่ามันมีรถเก๋งตามมาเนี่ยด้วยความที่ว่าทางมันมืดทางมันแคบเนี่ยนะครับ คุณติวเขาก็พยายามที่จะขับชะลอชะลอแล้วก็ชิดซ้ายเอาไว้เพื่อที่ว่าจะให้รถเก๋งเนี่ย
十字架。
ขับแซงไปก่อน แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่คุณติวเขาขับช้าก็แล้วชิดซ้ายก็แล้ว แต่ว่ารถเก๋งมันก็ไม่ยอมขี่แซงไปสัก
<laughs> 怎么爬在墙上了？
<coughs> ช้าก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ว่ารถเก๋งมันก็ไม่ยอมขับแซงไปสักที แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือไอ้รถเก๋งเนี่ยมันตบไฟสูงใส่ พอมันตบไฟสูงใส่คุณติวเขาก็จะหันไปมองว่า
哦，有一道门，
เฮ้ยมึงจะตบไฟสูงใส่ทำไมทำไมไม่แซงไปสักที
这个
แต่ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือ
带上我们的相机啊，
พอหลังจากที่คุณติวเขาหันไปมองกระจกข้างเนี่ย
因为等会儿还能用到啊，
เขาก็ต้องตกใจช็อกจนแทบคุมสติตัวเองไม่อยู่เลยนะ
你不带它也不让你走。
เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นก็คือ เขาเห็นว่ายายที่ซ้อนท้ายมาด้วยเนี่ย
刚刚又窜
แกไม่มีหัว
窜过去了一个大耗子，大耗子。
คือในตอนนั้นน่ะคุณติวเขามองกระจกหลังไปเนาะกระจกข้างเนี่ย เขาเห็นคือมันมีแค่ช่วงตัวกับช่วงหัวไหล่ แต่ว่าหัวของยายแกเนี่ยไม่มี มันเป็นเงามืดๆไปเลยนะ ในจังหวะที่คุณติวเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถเก๋งอ่ะ
可以从这边下去啊。
ขับแซงหน้าไปพอดี พอเหตุการณ์ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณติวเขาก็ใจคอไม่ค่อยดีแล้ว
哦，钥匙，呃，不需要钥匙，忘了。
ในใจตอนนั้นเนี่ยคือรู้สึกกลัวไม่กล้าที่จะหันไปมอง เพราะสมมุติว่าถ้าเขาหันไปมองไม่ว่าจะเป็นการเอี้ยวตัวไปมองหรือมองกระจกหลังอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
湿哒哒的，有那个
ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆแล้วเขาจะทำยังไง
声音，
ในตอนนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือพยายามตั้งสติ
不停的闪回。
ขี่รถไปต่อโดยที่ไม่มองไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
那个家伙出现频率还蛮高的。
ในใจก็คิดเข้าข้างตัวเองว่า เออ มันอาจจะเป็นเงาที่แสงไฟมันตกกระทบละมั้งมันก็เลยอาจจะเป็นดูเป็นเงามืดๆยายแกก็เลยดูเหมือนกับว่าหัวแกหายไป
呃，四张有个小画画，
คือจะบอกว่าในบรรยากาศตอนนั้นน่ะ
小画画的那个。
มันทั้งมืดทั้งวังเวงมันเป็นหมอกอากาศหนาวเย็น
电梯这边还有一个。
เหมือนในหนังผียังไงอย่างนั้นเลย คือบรรยากาศเนี่ยมันไม่มีไฟเลยนะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขา รถที่ขับสัญจรผ่านไปผ่านมาก็ไม่มี
我不小心掉下去，这就完蛋了。
มีแค่แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเอง ทีนี้พอหลังจากที่ขี่มาได้ยังไม่ถึงนาทีนึงเนี่ย อยู่ๆหลานของแกเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า
我前面相片里面出现过那个
พี่ เดี๋ยวพี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เลยนะ
那个
พอคุณติวเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็พยายามชะลอแล้วก็มองทางข้างซ้ายว่า
还需要找到一张那个
ตรงไหนมันคือทางเลี้ยว
日记的扉页，
พอมองไปเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเออมันเป็นเหมือนทางเลี้ยวจริงๆด้วย
在这儿，
ก็พยายามชิดซ้ายตบไฟเลี้ยวเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าไป
马上，
แต่ปรากฏว่าอีตอนที่กำลังจะเลี้ยวไปเนี่ย
刚打火机又被什么东西吹灭了。
เพื่อนที่ขี่ตามหลังมาด้วยมันก็บีบแตร คือบีบแตรดังลั่นเลยนะ
我还是要
แล้วก็มันก็รีบขี่รถมาแล้วก็ถีบรถมอเตอร์ไซค์คุณติวเนี่ยล้มลงไปเลย
放那个相机啊，
พอจังหวะที่คุณติวเขาล้มกลิ้งลงไปกับพื้นเนี่ยเขาก็โกรธเพื่อนมากๆเลยนะอารมณ์ตอนนั้นคือโกรธเพื่อนว่าเฮ้ยมึงจะมาถีบรถกูทำไมวะแล้วถ้ายายกับหลานสองคนนี้เป็นอะไรเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง
摄像机。一个，
ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็รีบลุกมาแล้วก็มาตะโกนใส่หน้าเพื่อนนะครับว่า
这边一个，
มึงบ้าปะเนี่ยมึงจะมาถีบรถกูทำไม เพื่อนก็รีบตะคอกสวนกลับมาทันทีเลยนะว่ามึงนั่นแหละบ้าหรือเปล่ามึงจะเลี้ยวไปไหนมึงดูทางดิ
然后往外走，哎，拍一张照，这边就出现了十字架，靠近一点，靠近一点。
ตอนนั้นเองตัวคุณติวก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่าไอ้ตรงทางที่คุณติวเขากำลังจะเลี้ยวลงไปเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นเหว
没有双手坐在轮椅上的尸体。
คือถ้าเลี้ยวไปเนี่ยรถตกเหวแน่นอน ตรงบริเวณนั้นน่ะมันจะเป็นทางเดียวที่มันไม่มีทางกั้น
地上出现了一个十字架啊！
ไม่มี barrier กั้นเอาไว้ ถ้ามองมาจากไกลๆมองมาจากมืดๆเนี่ย
我要找到
มันจะเป็นทางดำๆคือเราก็จะมองเห็นว่ามันเป็นทางเลี้ยว
四个。
คือถ้าเราเลี้ยวไปปุ๊บตกเขาแน่นอน ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็ใจเสียขวัญเสียละ
这又像烛台又像哑铃的，
ตอนแรกจากที่โกรธเพื่อนก็กลายเป็นว่าเออดีนะเนี่ยเราไม่เลี้ยวลงไป
啊，是烛台，这是有把手的。
สิ่งที่ทำในตอนนั้นก็คือพยายามที่จะหายายหลานสองคนนั้นน่ะ
初看像哑铃，再看一切就是烛台了。
ว่าสองคนเนี้ยไปไหนตอนที่รถมันล้ม ซึ่งบริเวณแถวนั้นเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะเห็นยายหลานคู่นี้เลยนะ
四个烛台，四个蜡烛，然后把它们
ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็เลยหันไปถามเพื่อนว่า
给它点亮啊。
เฮ้ยแล้วมึงเห็นยายกับหลานสองคนป่าววะที่ซ้อนท้ายกูมาเนี่ยแกกระเด็นตกเขาไปหรือเปล่า
下面世界地图，哎呦，它这个蓝。
พอเพื่อนได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็หันมาแล้วก็ตะคอกว่า ยายหลานอะไรของมึงไม่มี
直接走过去应该也能放上去。哎
กูเห็นมึงขับมาคนเดียวเนี่ย ยายกับหลานสองคนนั้นที่ซ้อนท้ายมึงมาเนี่ย
呦，他跟着过来了，
เขาเดินกลับไปเองตั้งแต่ตอนรถกูเสียแล้ว
还好没有卡死，
พอคุณติวเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย
卡死就完蛋了。
เขาก็ขนลุกวูบไปทั้งตัวเลยนะ เพราะว่าในตอนนั้นเองเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับว่า อะไรกัน
他卡死我又，
นี่เราโดนดีเขาให้แล้วใช่ไหม คือมันรู้สึกทั้งกลัวทั้งแปลกใจตั้งแต่ตอนที่หันไปมองกระจกข้างแล้วเห็นยายแกไม่มีหัวแล้วอะ
我就直接把这游戏删除，我不玩了。
ในตอนนั้นเองสิ่งที่คุณติวเขาทำได้ก็คือเขาอยากจะออกไปจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดละ
这次就是这个bug 有点折磨人了。
เขาก็รีบเดินไปยกรถขึ้นมา
这边柜子里一个，
แล้วก็พากันขี่ไปที่พักต่อ ทีนี้พอหลังจากที่พากันมาถึงที่พักเนี่ย
这是老鼠的叫声。
สิ่งที่เห็นในตอนนั้นก็คือ กลุ่มเพื่อนๆทุกคนที่ตอนแรกขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันเป็นกลุ่มเลยนะ
还剩最后一个，我们来时的那个地方啊，地上。
แต่ว่าตอนเนี้ย ทุกคน เป็นกลุ่มเลยนะ
地上的盒子里。
แต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว แล้วต่างคนเนี่ยก็ต่างจอดรถมอเตอร์ไซค์จอดรอคุณติวกับเพื่อนนี่แหละ แล้วในตอนนั้นน่ะสายตาที่ทุกคนมองมาทางคุณติวเนี่ย
咱们还没做好准备呢。
คือมันมองมาเป็นตาเดียวกันเลยนะ ในตอนนั้นเองมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นมาว่า
这想要抱抱也不能这样啊！
เฮ้ยไอ้ติว
哎。
มึงได้รับใครซ้อนท้ายขึ้นมาปะ คุณติวเขาก็บอกว่า อ๋อ พอดีกูจอดรับยายหลานขึ้นมาน่ะ แกโบกรถขอติดรถไปด้วย เพื่อนทุกคนก็มองหน้ากันเลิกลักเลย แล้วก็พูดสวนกลับมาว่า เออ ตอนที่พวกกูเห็นมึงน่ะ กูเห็นว่าคนที่ซ้อนท้ายมึงมาไม่มีหัว
按着就走。
ด้วยความที่ว่าทางมันมืดอ่ะ แล้วพวกกูก็กลัว เลยไม่มีใครกล้าจอดบอกมึงเลย
找个地方啊，开溜，
พอคุณติวเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย
开溜之前把相机带上啊。
เขาก็รู้สึกขนลุกวูบขึ้นมาเลยนะ ในความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์
这是咱们的好伙伴啊。
ถามกับตัวเองว่า เฮ้ย นี่เราโดนผีหลอกจริงๆใช่ไหม สิ่งที่เราเห็นที่เราเจอที่เราสัมผัสมาเมื่อกี้
没他这趟旅程是，
มันเป็นผีเป็นวิญญาณจริงๆใช่ไหม
哎，
เรื่องแบบนี้มันมีอยู่บนโลกจริงๆหรอ
也是完不成。
คือครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกเลยนะ ในชีวิตที่คุณติวเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ในตอนนั้นเนี่ยความคิดทุกอย่างมันพุ่งพล่านตีกันมั่วไปหมดเลย
这摔不死，摔不死。
คราวนี้พอหลังจากที่พากันมาถึงที่พักแล้วเนี่ย ก็ไปเจอเข้ากับลุงรปภคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้วก็เหมือนกับว่าลุงคนเนี้ยแกก็น่าจะทำงานเป็นรปภเนี่ยมานานแล้วล่ะน่าจะเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้
咱们捡到的阀门啊，就能用上了。
พอแกเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นพากันขี่รถขึ้นมาบนเขาในช่วงดึกๆเนี่ย แกก็ถามว่า
我的这个，
น้องพากันขี่รถขึ้นมาดึกๆเนี่ยไม่กลัวบ้างหรอ
它那互动那点老是消失，
ทางมันอันตรายนะ ทำไมไม่พากันมาแต่หัววันล่ะ
适应视线要对得很准才行。
เพื่อนๆในกลุ่มก็บอกว่า อ๋อ พอดีทริปนี้มันเป็นทริปแรกของพวกผมอะครับ ผมจัดกันมาแล้วก็
在下水道里面阴暗的爬行。
ไม่คุ้นชินเส้นทางด้วยไม่รู้ว่าทางมันจะเปลี่ยวมันจะอันตรายหรือเปล่า ก่อนหน้าที่จะมาก็แวะทำบุญที่นั่นที่นี่ กว่าจะมาถึงมันก็เลยมืดค่ำแบบนี้แหละครับ พอลุงแกได้ยินแบบนั้นเนี่ย แกก็เลยบอกว่า เออ ดีแล้ว มากันจนครบทุกคนเนี่ยก็ดีแล้ว
这边之前捡到的又是那个保险丝啊。
น้องติดต่อห้องพักไว้หรือยัง เพื่อนมันก็บอกว่า อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ ผมจองมาตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ย
这是不是好像就捡到了一回啊？
คุณติวเขาดันไปรู้สึกสงสัยกับคำพูดของลุงรปภแกนะครับ
用意志用吗？
คือลักษณะการพูดของแกเนี่ย
这阀门用上了，
มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง ด้วยความสงสัย
这往上爬倒是
คุณติวเขาก็เลยถามกับลุงไปว่า
挺慢的啊，这个过程。
เอ่อลุงครับ แถวเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่าครับ ลุงแกก็ทำหน้าอ้ำๆอึ้งๆไป
照理说不是应该爬快一点吗？
เหมือนเหมือนรู้คำตอบแต่ว่าไม่อยากจะบอกมาอะไรประมาณนั้นนะครับ
不怕后面有鬼追上来吗？
แกก็ถามกลับมาว่า น้องถามทำไมอะ
要爬爬高一点，哎，
น้องเจออะไรมาหรือเปล่า คุณติวเขาก็บอกว่า เจอครับลุง
你学那个鬼往墙上爬是不是？
ในตอนนั้นเองลุงแกก็พูดสวนกลับมานะว่า อย่าบอกนะว่าเป็นยายหลานน่ะ
<laughs> 爬这么高？
คุณติวนี่อึ้งไปเลยนะ นิ่งไปเลยไม่ได้พูดอะไรกลับไป
呃，文件啊，
ได้แต่พยักหน้าไปทีหนึ่ง
都拿上。
จากนั้นลุงรปภคนเนี้ย แกก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า
有哪个鬼管
เหตุการณ์ทุกอย่างที่คุณติวเขาเจอมาเนี่ย
管俺的？
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
打火
สิ่งที่ลุงแกเล่าให้ฟังในตอนนั้นก็คือแกบอกว่า
打火机啊！
ยายหลานสองคนเนี้ยที่คุณติวแกเจอเนี่ย ยายคนนี้แกเป็นชาวบ้านแถวนั้นนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ว่าฐานะทางบ้านแกพูดง่ายๆคือฐานะบ้านแกยากจนนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยแกก็มักจะเดินขึ้นเขาไปหาหน่อไม้
烦不烦？
คือแกต้องไปฟันหน่อไม้บนเขาเนี่ยประจำ ปรากฏว่าวันดีคืนดี
十字架手拍一下。
มันมีรถพ่วงคันหนึ่งกำลังลงเขามา แล้วเบรกมันแตกก็เลยเกิดอุบัติเหตุ พุ่งชนยายหลานสองคนเนี้ย แล้วรถพ่วงเนี่ยก็ตกเขาลงไป
突然就扑过来了，
คนขับรถพ่วงเนี่ยก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ
我感觉像那个猩猩啊！
แต่ว่าสภาพศพของยายแกเนี่ย คอขาด หัวของแกเนี่ยกลิ้งตกเขาลงไป
哎呦，突然就扑了过来了。
กู้ภัยนี่ใช้เวลาเป็นวันเลยนะกว่าจะเจอหัวของแก ส่วนหลานชายของแกเนี่ยก็กระเด็นตกเขา
这不是又是那个电梯里面看到过的吗？
ทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตหมดเลย ศพตรงนั้นเนี่ยมีทั้งหมดสามศพด้วยกัน
又是主角。
พอหลังจากที่ลุงรปภคนนี้แกเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย คุณติวเขาก็บอกว่า
先进这边，
เขามีอาการตัวร้อนๆหนาวๆรู้สึกมันจับไข้ยังไงอย่างนั้นเลยนะ
哎呦，又窜出来一个大耗子。
เพราะสิ่งที่ลุงแกเล่าให้ฟังเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่คุณติวเขาเจอมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งยายหลาน
东西都拿下，哎呦呦呦，
แล้วศพของยายแกที่หัวขาดอีก
这个晃晃悠悠的，
แล้วตรงบริเวณทางกั้นทางขึ้นเขาที่มันหายไปเนี่ยที่มันดูเหมือนทางเลี้ยวเนี่ยนะครับ
保险丝，这么多保险丝啊！
จริงๆแล้วมันก็คือจุดที่หลานชายของแกเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงพุ่งชนแล้วก็ตกเขาลงไป
又又关我的
นั่นก็เท่ากับว่าไอตอนที่หลานบอกให้เลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
打火机，
ถ้าคุณติวเขาเลี้ยวตามไปปุ๊บ เขาเสียชีวิตเป็นเรื่องราวใหญ่โตแน่นอน
再关我的打火机，我整点汽油啊！
เท่ากับว่าคืนนั้นเองนะครับตัวคุณติวเนี่ยเขาก็เที่ยวไม่สนุกละ นอนก็นอนไม่หลับ
把你住的这这地方给你烧了，
นั่งจับสั่นอยู่แบบนั้นนะจนเช้าเลย กลุ่มกวนที่ไปด้วยกันถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้สนิทกันไม่รู้จักกันทุกคนก็ตาม
没地方住，你你怎么要无要无呀？
แต่ว่าทุกคนก็มานั่งจับกลุ่มเป็นเพื่อนกันจนเช้าเลยนะ แต่ปรากฏว่าพอเช้าวันต่อมาเนี่ย
真是。
คุณติวเขาก็ไม่สบาย คือมีอาการจับไข้เลยล่ะทริปนั้นจากที่จะไปเที่ยวกันสนุกสนานเนี่ยก็
打火机有蛮多的，但是不用换啊。
กลับกลายเป็นว่าคุณติวเขาก็จะต้องขอตัวกลับก่อน
正常来说是不用换的，这个藏着有文件，
เพราะว่าเขาไม่สบายหนักเลยนะครับ
在这个床铺下面。
เออและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณติวเขาได้ไปเจอมาตอนที่ขับรถไปบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
家伙
โอ้โหเรื่องนี้นี่คือ
从下往上爬是不是？
น่ากลัวมากเลยนะ ตามถนนตามต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ขึ้นชื่อติดอันดับเลยเรื่องราวลี้ลับเรื่องที่พักโรงแรมหรือว่าอะไรต่างๆก็ตาม
嗯，刚是不是从那个
กาญจนบุรีในในช่องของผมเนี่ยมีมีหลายจังหวัดมากๆเลยนะแต่ว่ากาญจนบุรีเนี่ยติดหนึ่งในนั้นเลยที่มีคนส่งเข้ามาแล้วก็เจอเยอะมากที่สุด
中那冲出来一样？哎，像舔食者一样。
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็
这个地方。
คอมเมนต์บอกกันได้ เช่นเคย ผมก็จะพยายามไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่ แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้
对外条文。
ผมก็ฝากกดติดตามช่องหลอนสเปเชียล
啊，哎呦，这是不是那个熟悉的
กันไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ แค่ท่านผู้ฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ย
那个地方啊？
ก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ
哎呦，对，得走过一次。
ในวันนี้ถ้าน้ำเสียงของผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย เสียงมันดูขึ้นจมูก เสียงมันดูไม่เคลียร์ไม่ชัดยังไงก็ต้อง
这个又会来到一个不一样的地方吗？
ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าก็ยังไม่ได้หายไข้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความคิดถึงก็เลยมาเล่าเรื่องให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก
刚刚那是在看什么东西吗？
สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ
哦。